ชาวต่างชาติได้กล่าวชื่นชมและยกย่องประเทศไทยว่า ที่บ้านเกิดของผมไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เหมือนอย่างประเทศไทยอย่างแน่นอน และพวกเรารักและหลงใหลในประเทศนี้เป็นอย่างมาก คำกล่าวเหล่านี้มาจากนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เดินทางมายังประเทศไทยค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขามาเยือน แต่ในครั้งนี้พิเศษกว่า เพราะได้พาลูกมาด้วยเป็นครั้งแรก ซึ่งประเทศไทยก็ได้สร้างความประทับใจอย่างยิ่งให้กับนักท่องเที่ยวสองคนนี้ เพราะพวกเขารู้สึกว่าเมืองไทยสามารถท่องเที่ยวได้อย่างสบายใจ และยังปลอดภัยอย่างยิ่ง แตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิ้นเชิงค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า นักท่องเที่ยวครอบครัวนี้จะประทับใจอะไรบ้างในการมาเยือนเมืองไทยครั้งนี้ ช่องของพวกเขานั้นมีผู้ติดตามมากกว่า 180,000 คนเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคุณผู้ชายจะขอเรียกว่าเกรแฮม ส่วนคุณผู้หญิงจะเรียกว่าดอร่านะคะ ทริปนี้เป็นการเดินทางที่ตั้งใจมายังเมืองไทยโดยเฉพาะ ซึ่งพวกเขาใช้เวลาเดินทางนานถึง 27 ชั่วโมง กว่าจะมาถึงประเทศไทย การเดินทางพร้อมกับลูกน้อย และสัมภาระมากมาย ที่ต้องต่อเครื่องบินหลายเที่ยวบิน นับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ แต่ความเหนื่อยล้าทั้งหมดก็หายไปทันที เมื่อพวกเขาได้มาถึงประเทศไทย ทันทีที่มาถึงคุณเกรแฮมได้พูดขึ้นมาว่า ตอนที่เดินออกจากเครื่องบิน เราก็ได้สัมผัสถึงกลิ่นอายที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยแล้ว หลังจากรับกระเป๋าเรียบร้อย พวกเขาก็ได้รอรถโดยสารสาธารณะ เพื่อเดินทางไปยังโรงแรม คุณดอร่าได้เล่าว่า ค่าโดยสารไปยังที่พักอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาท ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินอังกฤษก็ราวๆ 10 ปอนด์ค่ะ เมื่อมาถึงโรงแรมที่พัก คุณเกรแฮมได้พาชมห้องพัก ซึ่งต้องบอกว่าดูดีและกว้างขวางมากค่ะ ภายในห้องมีการจัดสรรพื้นที่อย่างชัดเจน มีทั้งโต๊ะทำงาน เตียงนอน และที่สำคัญคือมีเปลสำหรับเด็กๆด้วย เรียกได้ว่าเป็นห้องพักที่สมบูรณ์แบบสำหรับครอบครัวอย่างแท้จริง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะถูกใจที่พักแห่งนี้เป็นอย่างมากค่ะ วันต่อมาพวกเขาก็พร้อมที่จะออกไปสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวในประเทศไทยอีกครั้ง คุณเกรแฮมได้พาลูกๆออกไปยืนรอที่หน้าโรงแรม คุณดอร่าบอกว่าสิ่งที่เธอชอบที่สุดในตอนนี้ก็คือผลไม้สดๆของไทย ซึ่งมีวางขายอยู่มากมายและหลากหลายชนิด โดยเฉพาะบรูคลูกสาวของเธอที่ชอบมะม่วงเป็นอย่างมาก แต่วันนี้เธอจะได้ลองทานมะละกอของไทยเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ คุณดอร่ายังได้บอกอีกว่าทำไมเราถึงออกมาซื้อผลไม้กินข้างนอกนะหรอคะ ก็เพราะว่าถ้าอยู่ที่บ้าน ฉันก็ต้องวุ่นอยู่กับการทำงานบ้าน ทำอาหารและทำความสะอาด แต่ที่นี่เราสามารถซื้อของอร่อยๆทานได้ในเวลาไม่ถึง 5 วิ มันสะดวกสบายกว่ากันมากเลยค่ะ ต่อมาคุณเกรแฮมได้ชี้ให้ดูตลาดนัดเล็กๆ ที่อยู่ตรงข้ามโรงแรม เขาบอกว่าเมื่อคืนตอนที่มาถึงตลาดแห่งนี้ยังไม่เปิด แต่ตอนนี้เปิดแล้ว พวกเขาจึงตั้งใจจะไปหาของอร่อยๆทานกันที่นั่น และในขณะที่ยืนอยู่ข้างถนน คุณดอร่าก็ได้ป้อนมะม่วงให้บรูคลองชิม ซึ่งหนูน้อยก็ตอบกลับมาว่า yummy ที่แปลว่าอร่อยนั่นเองทำให้คุณพ่อคุณแม่ยิ้มอย่างมีความสุขค่ะ เมื่อเข้าไปในตลาด คุณดอร่าได้กล่าวถึงความประทับใจที่มีต่อประเทศไทยว่า เกรแฮมเคยมาที่นี่แล้ว และเราทั้งคู่ต่างก็หลงรักประเทศไทยมากๆ ในระหว่างที่บรูคกำลังนั่งเล่นอยู่นั้น ก็มีคุณตาใจดีท่านหนึ่ง เข้ามาโบกมือทักทายและเล่นด้วย ซึ่งเป็นภาพที่น่ารัก และสะท้อนถึงความเป็นมิตรของคนไทย ที่เอ็นดูเด็กๆ โดยเฉพาะเด็กชาวต่างชาติค่ะ คุณดอร่าถึงกับพูดว่า ทุกคนที่นี่ดูจะหลงใหลในตัวลูกๆของเราจริงๆ หลังจากนั้นพวกเขาได้เดินทางไปยังสวนลุมพินี ซึ่งเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ใจกลางกรุงเทพ คุณแกรแฮมเปรียบเทียบว่ามีขนาดใหญ่คล้ายกับเซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์กเลยทีเดียว ที่นั่นพวกเขาได้ตื่นตาตื่นใจกับตัวเงินตัวทอง ซึ่งเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับลูกสาวของเขา และยังสังเกตเห็นการประดับไฟที่สวยงาม ซึ่งคาดว่าน่าจะมีกิจกรรมในช่วงกลางคืน พวกเขาจึงตั้งใจว่าจะกลับมาเที่ยวอีกครั้งค่ะ และเมื่อถึงเวลากลางคืน บรรยากาศในสวนก็สวยงามสมกับที่คาดไว้จริง ๆ เด็กๆดูจะมีความสุขและวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน วันต่อมาพวกเขาได้ใช้บริการรถไฟฟ้า ซึ่งคุณแกรแฮมได้กล่าวชื่นชมอย่างมากว่า ผมคิดว่าคนในประเทศอังกฤษคงไม่ต่อคิวยาวๆ เพื่อรอขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเป็นระเบียบแบบคนไทยอย่างแน่นอน เขารู้สึกประทับใจในความเป็นระเบียบวินัยของคนไทยที่ไม่มีการแซงคิวเลย ซึ่งแตกต่างจากที่อังกฤษอย่างชัดเจนค่ะ นอกจากนี้เมื่อพวกเขาเดินทางพร้อมกับลูกน้อย พนักงานก็ได้อำนวยความสะดวก โดยให้ใช้ช่องทางพิเศษ และยังมีคนไทยใจดีช่วยเปิดประตูให้อีกด้วย สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงน้ำใจของคนไทยที่พร้อมจะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอยู่เสมอ สร้างความประทับใจให้พวกเขาเป็นอย่างมากค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวสุดประทับใจเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง และได้พบกับกลุ่มพนักงานที่แต่งกายในชุดซานตาคลอสกำลังเต้นรำเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับลูกค้า หลังจากเต้นเสร็จ พนักงานสาวสวยกลุ่มนั้น ก็ได้เข้ามาทักทายและถ่ายรูปกับครอบครัวของพวกเขาอย่างเป็นกันเองและน่ารักทำให้คุณแกรแฮมยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวค่ะ ในช่วงท้ายของวัน พวกเขาได้ไปรับประทานอาหารที่ศูนย์อาหารแห่งหนึ่ง ขณะที่กำลังจะทานอาหาร ก็มีคุณลุงใจดีคนหนึ่ง เข้ามาแนะนำว่าในอาหารมีพริกอยู่ ซึ่งอาจจะเผ็ดเกินไปสำหรับชาวต่างชาติและเด็กๆ และยังแนะนำวิธีการทานมะพร้าวน้ำหอม ให้อร่อยโดยการขูดเนื้อมะพร้าวมาทานด้วย ความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ นี้ ได้สร้างความประทับใจให้กับพวกเขาเป็นอย่างยิ่งค่ะ เช้าวันต่อมา คุณแกรแฮมได้ทำหน้าที่สามีที่น่ารัก ด้วยการลงไปซื้อผลไม้มาให้ภรรยาและลูกๆ เขาดีใจมากที่เจอร้านผลไม้ได้ไม่ไกลจากที่พัก และได้ซื้อผลไม้กลับไปหลายอย่าง แต่ก็อดขำไม่ได้เมื่อนึกขึ้นได้ว่า อาจจะลืมซื้อมะม่วง ซึ่งเป็นของโปรดของภรรยา และกลัวว่าจะโดนภรรยาจัดการเอาได้ค่ะ จากเรื่องราวทั้งหมดจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวชาวอังกฤษครอบครัวนี้เป็นคนที่เรียบง่าย พวกเขาสามารถทานอาหารข้างทางได้ โดยไม่กังวลเรื่องความสะอาด และยังให้ลูกๆได้ลองทานอีกด้วย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในมาตรฐานและความปลอดภัยของอาหารไทยค่ะ ภาพที่พวกเขานั่งทานข้าวเหนียวมะม่วงข้างทางกันอย่างมีความสุข เป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อคุณแกรแฮมได้ลิ้มรสข้าวเหนียวมะม่วงของไทย เขาก็แสดงสีหน้าที่มีความสุขอย่างเห็นได้ชัด เพราะรสชาติของมันอร่อยสมคำร่ำลือจริง ๆ ค่ะ โดยรวมแล้วการเดินทางมายังประเทศไทยในครั้งนี้ ได้มอบประสบการณ์ที่แสนวิเศษ และความทรงจำอันน่าประทับใจให้กับครอบครัวนี้ พวกเขาได้สัมผัสถึงเสน่ห์ของเมืองไทย ทั้งความปลอดภัย ความสะดวกสบาย อาหารที่อร่อย และที่สำคัญที่สุดคือน้ำใจและความเป็นมิตรของคนไทยนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ